สอนภาษาอังกฤษหน่อยค่ะกาเซีย
โอเค
มีอะไรบ้างคะ
พี่ตี้ตี้กินไปเลย กินไปเลย กินของพี่กระเซียไปเลย
อันนี้คือ อ่าเราโชว์กล้องแล้วบอกนี่คือ
Tractor.
tractor โอเค อ่ะต่อต่อต่อ มีไหนอีก อันเนี้ย
Party.
police อ๋อ police car โอเค อ่ะ
Car.
car racing car โอเค โอเค
Camera.
ซัมรอโอเคซัมรอโอเคค่ะ อันไหนอีก อันนี้อะไร เฮ้ยเขินเลยอ่ะเอาเร็วเอาเร็วอ่ะอันไหนต่อ
Balloon.
บอลลูนโอเค อ่ะเก็บเก็บ accent ดีครับ phonics ไม่ต้องเรียน <laughs> ทำไมเขินอันนี้อ่ะเร็ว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 
เอิม
อันนี้อะไร อ่ะโชว์เร็วโชว์แล้วบอก
ไม่รู้อ่ะนี่อะไรคะป๊าป๊า
นี่อะไรดูข้างหลังสิเขามีศัพท์บอก ship
ชิบอะไรอ่ะ
ship แปลว่าเรือ เรือสำราญเรือ
เรือ
โอเค
เรือ
อ่ะโชว์ด้วยโชว์ด้วยโชว์กล้องด้วย
เรือ
เรือ โอ้โห โอเคอ้าวก่อนจบบอกต้องบอกว่าไง
ยังยังไม่หมด
อ้าว <laughs>
บูด
อะไรนะ
บูด
ไหน boat
กลิ่นไม่เป็น
sailboat เรือใบ
แปลกมาก
เรือ
อันนี้เรือเรือใบ
ไป
โอเค
เรือแข็ง
พี่แก้วอันนี้ต้องเก็บ
อะไรนะ
เรือแข็ง
แยกไม่งั้นเดี๋ยวมันก็แช่
รถถังโอเค
เดี๋ยวแม่งแตก มันแตก